สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABALM Mobile INFINITECOMBO นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า EP ที่ 102 แล้วนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับบอทไว้ 5 จอแล้วก็มีเปิดกล่องอั่งเปา <laughs> ลุ้นเกลือเช่นเคยนะครับแทบจะต้องได้เปลี่ยนเป็นซีรีส์ลุ้นเกลือยามเช้าซะแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีๆให้ลุ้นเลยนะครับ วันนี้เสียงเปลี่ยนนิดนึงรู้สึกว่าตื่นมาแล้วหวัดรับประทานไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูที่จอแรกกันนะครับ มีแต่หินแต่ไม่มีอะไรนะ94 เหรียญนะ ไป น่าจะได้ไปคราฟหินแดงก่อนนะครับ ขอเคลียร์หินก่อนแป๊บนึงนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ31 กล่องด้วยกันนะครับไปลุย เรียบร้อย ใบอยู่ไหน <laughs> ไม่มีสักใบเลยนะครับ จอที่2ครับ ไม่มีอะไรเลย เคลียร์หินสักครู่ โอ้ตัวนี้หินน้อยหินแดงน้อยมากเลย33 เม็ด ไม่ได้ดูด้วยตอนนี้ได้กี่อันไม่รู้ 86 เหรียญนะ ได้ 28 กล่อง ลุย อ้อย เจาะไม่มีใบไม่มาก็เจ๊งนะครับ เป็นแบบนี้เจ๊งยับยับเลยแหละ จอที่ 3 ครับ ของเต็มนะ เผื่อตลาดไม่บักนะ ลืมเช็ค <laughs> ไม่บักนะ น่าจะได้แล้วแหละ35 กล่องอะโห โคตรเยอะเลยตัวเนี้ย ใบสิ เยอะขนาดเนี้ย ใบ อ๋อ เรียบร้อย มันมีอยู่จริงไหมเนี่ย ใบแอมเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นใครโชว์เลย รอบเนี้ย กิจรอบนี้ยังไม่เคยเห็นใครโชว์ในกลุ่มเลยนะ ปกติต้องมีโชว์กันแล้วนะ จอที่ 4 ครับ เหมือนกันนะ ลืมไป ว่า ของเต็มรับไม่ได้นะ เราลืมดูของนะว่าได้อะไรดีๆหรือเปล่านะ แต่คงไม่มีหรอก รู้กันอยู่นะ101 เหรียญนะครับ จะได้33 กล่องปะ โอ้โห จอละ30 30เนี่ย100 กว่ากล่องนะ100 กว่ากล่องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ my god ไปอยู่ไหนครับ <laughs> ไม่มีเลย อ้ายเหนื่อยจังจอสุดท้ายแล้วครับ เหรียญทอง18เหรียญเหรียญเงิน66เหรียญนะครับ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรดีๆหรือเปล่ารู้สึกจะไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะโอ้โห ไม่มีของแปลกๆเลยคุมไม่ได้สร้อยไม่ได้แหวนไม่มี เศร้าจัง ลุ้นกล่องทองก่อนแล้วกันนะครับ กล่องทองเท่าไหร่นะ18เหรียญต้องใช้6 18 6กล่อง6 3 18ขอกันแตกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ <laughs> กันแตกขนกับกันแตกขัด กันแตกอะไรก็ได้ ได้ลุ้นหน่อยก่อนนี้แหละ กันแตก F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  เอ้ยเอาเรื่องมารอบนี้ ได้กันแตกขนทองมันหนึ่งนะครับแล้วก็ได้กันแตก F ขาวมันหนึ่งนะ เอ้ยว่าแจ่มเลยแหละ ขนเงิน3ขนดำ1นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้กันแตกที่ผมสะสมมาได้นะ F เขียว1นะครับ F ฟ้า1ชาม2นะครับ F ขาวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ ขนดำ8เงิน14นะครับขนทอง1ขัด18 F ขาวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ ยังไม่ได้ฝากหรือเปล่า มันไม่รวมกับเพื่อนหรือเปล่า F ขาวหายไปไหน อ๋ออยู่นี่ แล้วก็ F ขาว1นะครับ เราได้หวดแล้วแหละเราได้หวดแน่นอนนะครับ F 3ชิ้นนี้จาก8ไป9ใช้1หรือเปล่าจำไม่ได้ไม่แน่ใจ แล้วก็ชามได้หวดแน่นอนนะครับ พวกนี้ก็ได้หวดอยู่แล้ว ถือว่าแจ่มถือว่าแจ่ม อั่งเปาเงินครับต่อครับ22กล่อง ไปลุย พอได้ลุ้นเกลือไปวันๆ <laughs> เรียบร้อยนะ วันนี้ไม่มีใบสักใบเลยแม้แต่ใบอาวุธก็ไม่มีนะครับ ถือว่าเจ๊งยับยับอีกแล้วนะครับเจ๊งทุกวัน โอ้โห มันจะมีใบแอมโผล่มาสักใบไหมตลอดกิจกรรมนี้นะวันละประมาณ100กว่ากล่องเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้นี่ จกตากันแน่นอนนะ เดี๋ยวมาให้ดูใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ